ได้หรือเปล่า
ได้
โอเคนะถ้าผมมีเป้ามีผมมาทุบหัวท่านนะ ท่านบอกนะ
ได้
โอเค ท่านชื่ออะไรท่านเซม
สวัสดีครับ ผม Lek เดินในป่าครับ วันนี้ก็เดินทางมาคนเดียวนะท่านผู้ชม ผม อยากจะมาตามหามีดเล่มหนึ่งนะท่านผู้ชมเป็นมีดของพี่ชายผมเองนะ ตอนนี้เนี่ยมีดเล่มนั้นก็ได้หายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เห็นพี่ชายผมบอกว่าเหมือนทำตกไว้ในน้ำหรือในป่าสักแห่งหนึ่งนะ เขาบอกว่าน่าจะเป็นป่าแถบๆนี้เนี่ยที่เขาทำหายไปนะวันนั้นที่เขามาเนี่ย ผมจะกลับไปตามหามีดอาคมเล่มนั้นนะ เพราะว่าเป็นมีดที่ศักดิ์สิทธิ์เอามากๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการไปฟันพวกพวกผีปีศาจนะได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นพวกคนชั่วคนเลวคนที่มีผีเข้าสิงอยู่ในนั้นเนี่ย คือถ้าเจอมีดเล่มนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่ากลัวเลยนะ เหตุผลที่เขากลัวเนี่ย เพราะว่ามีดเล่มนั้นเนี่ย ลุงชัยได้ลงอาคมไว้นะ ลุงชัยเนี่ยได้เข้าไปในป่าใช่ไหมท่านผู้ชม แล้วก็เขาเนี่ยไปเจอกับร่างของหมอผีเก่านะ หมอผีเก่าที่เสียไปแล้วนะ เขาเนี่ยได้ไปเอาแบบเอาไฟมันลนตรงไหนสักที่นะให้มันเป็นน้ำนะแล้วเขาก็มาถูๆแล้วก็เขาก็บริกรรมคาถานะทำให้มีดเล่มนั้นเนี่ยเป็นมีดที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะ ก็ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปดูกันในคลิปนะว่าจะเจอหรือเปล่า ก็ไปชมคลิปนี้ก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกดติดตามกันด้วย เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปครับไป โอ้ท่านผู้ชม ตอนนี้นะผมผมมันจะมาเจอกับพวก ผึ้งนะ หรือว่าผึ้งผึ้งมันก็มิมนะ เนี่ยท่านผู้ชม เหมือนมันจะมาทำอะไรก็ไม่รู้นะ บินว่อนไปมานะ โอ้ยท่านผู้ชม ก็ เหมือนมาเจอเขากับขนไก่ป่านะ ดูนะไม่รู้ว่าใครมาทำอะไรกินนะ เห็นไหมท่านผู้ชม แล้วก็นี่ท่านผู้ชมผมขอท่านผู้ชมดูกองไฟ ไม่รู้ว่าใครมาทำท่านผู้ชมรู้ก็มาบอกกันหน่อยนะนี่นะ มีกองไฟหนึ่งกองนะ ดูแล้วน่ะ น่าจะประมาณสามสี่วันนี้ยังมีกระดูกไก่อยู่เลยท่านผู้ชม โอ้โหขนไก่กระจัดกระจายไปหมดเลย นะ คืออยากจะบอกท่านผู้ชมว่า บรรยากาศเนี่ยค่อนข้างดีมากๆเลยนะ คือถ้าได้มีโอกาสเนี่ยอยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยมานอนผูกเปนอนแถวๆเนี่ยคือจะสนุกมากๆเลย คือเย็นสบายแล้วก็ได้ยินเสียงธรรมชาติเนี่ยทำให้ผมเนี่ยอยากจะนอนอย่างผ่อนคลายเลยนะท่านผู้ชม คือมันเย็นสบายมากๆ เหมาะกับการอยู่คนเดียวมากๆนะ เย็นสบายแบบ สูดลมหายใจเข้าอย่างสบายท่านผู้ชม ผมคิดว่าข้างล่างเนี่ยน่าจะไม่มีแล้วเดี๋ยวเราผมจะลองขึ้นไปดูข้างบนนะเผื่ออาจจะเจอวี่แววหน่อยนะ ท่านผู้ชม ตอนนี้เดี๋ยวมันเจอเข้ากับ เขาเรียกใบอะไรนะท่านผู้ชมผมก็เรียกไม่ถูกกันนะผมลืมแล้วนะแต่ว่ามันจิ้มกินกับน้ำพริกเนี่ยอร่อยมากนะ แต่ผมจะเด็ดไปฝากคุณแม่ด้วยนะ คุณแม่น่ะชอบทานมากๆเลยนะ นี่ ท่านผู้ชมท่านใดเคยกินบ้างครับ ลองมาคอมเมนต์บอกกันได้นะ นี่นะ แล้วเขาเรียกว่าต้นอะไรบอกกันด้วยนะครับ ผมก็ลืมชื่อแล้วนะ คุณพ่อก็บอกมาให้ผมอยู่นะแต่ผมลืม ผักหนามหรือเปล่าทำยังไม่เห็นนะ ว่าผมเรียกผิดยังไงก็ต้องขออภัยนะท่านผู้ชม แต่ผมเคยกินแล้วนะมันค่อนข้างที่จะอร่อยนะ กรุบกรุบนะท่านผู้ชมมันจะกรุบกรุบหน่อย นี่ เราจะกินแต่ใบอ่อนๆนะท่านผู้ชม ใบแข็งๆเราไม่สามารถกินได้นะ มันแข็งเกินกินไม่ได้ เดี๋ยวกินตั้งแต่ยังอ่อนอ่อนๆเลย นี่นี่นี่ท่านผู้ชม นี่อย่างนี้กำลังอร่อยเลยนะ เนี่ยท่านผู้ชมแบบนี้คือกำลังอร่อย นี่นี่นะ ก้านใหญ่ๆอย่างนี้นี่คือเคี้ยวเพลินเลยท่านผู้ชมกรุบกรุบเลยกรุบกรุบ นี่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  โอ้ ผมคิดว่าถ้าขึ้นไปข้างบนนะจะมีอีกเยอะเลยนะ นี่ท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมมาเนี่ยท่านผู้ชมจะได้ มากินอย่างนี้นะ จิ้มกินกับน้ำพริกนี่บอกเลยว่าแซ่บหลายแซ่บหลายนะท่านผู้ชม นี่ โอ้โหมีเยอะมากเลยท่านผู้ชม นี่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 โอ้โห กำลังนุ่มๆเลย แค่นี้ก็เพียงพอกับการ ประทังชีวิตได้แล้วนะท่านผู้ชมแค่นี้นะถ้าเรามาคนเดียวนะ เราสามารถประทังชีวิตได้แล้วนะ ถ้าไม่ใช่คนกินแบบ กินยากเลยนะส่วนผมเนี่ยเป็นคนกินอะไรที่แบบง่ายๆนะท่านผู้ชม มีอะไรก็กินได้เลยนะ ขอแค่มันประทังชีวิตได้ก็พอนะ แล้วก็กินแล้วไม่เกิดสารพิษนะ ผักนี้ก็มีประโยชน์โอ้โหท่านผู้ชม นี่นี่นี่อย่างนี้นี่คือ ของดีท่านผู้ชมก้านใหญ่ๆอย่างนี้นะ โอ้ ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะขึ้นไปต่อนะ แล้วผมจะ หาที่วางผักไว้ก่อนนะ เผื่อเราขึ้นไปข้างบนอะเราอาจจะได้เจอกับผักกรูดเองนะ เดี๋ยวผมใส่เข้ากระเป๋าเลยแล้วกันท่านผู้ชม เราจะใส่เข้าไป ตรงหลังกระเป๋าอย่างนี้เลยท่านผู้ชม ใส่ได้ไม่เป็นไรนะ ท่านผู้ชมไปกันต่อ ท่านผู้ชม ตอนนี้เราจะต้องเดิน ข้ามเหวไปนะ ต้องปีนขึ้นไปอย่างนู้นนะ ก็เป็นอะไรที่ลำบากเอามากๆเลย นี่น้ำ ค่อนข้างใสพอสมควรนะท่านผู้ชม ถ้าคลิปนี้ผมพูดเยอะยังไงก็ต้องขออภัย ท่านผู้ชมที่ไม่ชอบด้วยนะ อยากจะ จริงๆก็อยากจะพูดคุยกับ พี พี เอฟ ซี นะถ้ามีเวลาก็จะมานั่งไลฟ์สดพูดคุยกับท่านผู้ชมนะ เฮ้ย ใครมานอนท่านผู้ชม ยังมีผักเลยท่านผู้ชม ใครก็ไม่รู้นะ พูดถึงมีดไปด้วย ผมไม่เข้าใกล้ดีกว่า ผมไม่ได้พักของผมต่อดีกว่านะ เฮ้ยท่านผู้ชม ขออยู่เลยอะ ห่างๆกันนะ เฮ้ย
ใครวะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมมาดีผมมาดี ใจเย็นๆใจเย็นๆครับ ผมมาดีผมมาดี
มาปลุกกันน้อยกูทำไมวะฮะ
อ๋อผมยังไม่ได้ทำทำอะไรเลย
มาเสียงดังอะ
ผมขอโทษครับ เฮ้ย มีดใบนั้น
อะไรมึง
เฮ้ย พี่ไปเอามาจากไหนครับพี่ มีเรื่องนี้ท่านไปเอามาจากไหน
มึงเจอมา
นั่นมันมีดของพี่ชายผมนะ
กูไม่รู้กูเจอมาแล้วเป็นของกู
ท่านผู้ชม ผมจะเจอเขาก็มีนะแต่ว่า ชายคนนี้เขาเก็บไปได้นะ
ไม่ให้ มึงจะมาเอาคืนเหรอ
ถูกต้อง
ไม่ให้
ผมขอละ
กูไม่ให้
ผมขอได้ไหมแลกแลกกับคามือหนึ่งได้ไหม
กูไม่ให้ ไม่แน่ลองใช้ทำอาหารกินอีกเยอะ
แต่ผม มันเป็นมีดของพี่ชายผมนะ
กูไม่ให้กูเจอแล้ว ทำตกเอง กูมาเจอต้องเป็นของกู อะไรมึงเนี่ยมาปลุกปั่นกูนอนทำไมฮะ
ผมจะมาเจอเขากับเป้าหมายนะผู้ชมแต่ว่าเป้าหมายเนี่ยดันอยู่ที่ที่ไม่คาดคิดนะ มีเนี่ยดันมาอยู่กับชายผู้นี้นะ
อย่านะ อย่ามาชิงนี่นะ ไม่ให้แน่กูบอกเลย
ผมขอละท่าน
กูไม่ให้ ไม่กูไม่ให้
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมเอามีดเล่มอื่นให้
กูไม่เอา
มีดเล่มนี้มัน มันเป็นมีดศักดิ์สิทธิ์นะท่าน
มึงขายมีเล่มมีเล่มเดียว กูเจอมาแล้วถือว่ามันเลือกเจ้าของ
มันเป็นมีด
มึงมันเจอมัน
คือพี่ชายผมทำตกไว้ครับท่าน
ไม่ต้อง มาเจอแล้ว ยังไงกูก็ไม่ให้มึงเด็ดขาด
เดี๋ยวผมเลี้ยงข้าวท่านสามมื้อ
กูไม่กิน ยังไงมีเล่มนี้ กูต้องทำมาหากิน
เอามีดเล่มอื่นไปได้ไหมล่ะ
กูไม่เอา
เดี๋ยวผมเอามีดเล่มอื่นมาให้
กูไม่เอา
ผมท่าน
บอกไม่ได้ไง
ผมขอแล้วท่าน
ไม่ให้
นะ
กูไม่เอา
ท่าน น้ำตา
พูดอะไรนะ
ท่านจะให้ดีท่านจะให้ได้น้ำตา
กูไม่เอากูไม่ให้
ผมขอท่านได้ดี
กลางกลางกู
เอามีดให้ผมเถอะ
กูไม่ให้
เดี๋ยวผมเอามีดเล่มอื่นมาให้นะ
กูไม่เอา
อันนี้คือพี่ชายผมทำตกไว้ไงท่าน ขอร้องอ่ะ เป็นมีดที่ลุงชัยปลุกเสกมา
ฮะ
พี่ชายผมทำตกไว้ไงท่านผมไม่ได้ทำตกเลย
ก็นั่นแหละ
นี่มันมีอยู่สองเล่มเนี่ยเห็นไหมนะมันคล้ายๆกันเนี่ย
มันตกกันแล้ว กูเจอกูต้องเป็นเจ้าของ
ท่านไม่รู้จักจะเอามาคืนหรือไง
ไม่สน
ฮะ
มีดมันเลือกเจ้าของแล้ว
เขาเรียกว่าขโมยนะท่านอย่างเงี้ย
กูไม่รู้
เจ้าของมามาหามีด
กูจะเชื่อได้ไงว่ามึงอ่ะเป็นเจ้าของ
ท่านก็ดูดิเนี่ยมันมีสองเล่มเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันคล้ายๆกันเนี่ย
มันเหมือนกันตรงไหน
ดูเหล็กอะถ้าดูจากเหล็กนะ
มันไม่เหมือน
ดูจากด้ามจากเหล็กมันเหมือนกันเลยท่าน
มึงไม่ต้องมาพูด มึงต้องเลย
เห็นไหม มันเป็นมีดลงอาคมเหมือนกันท่าน
กูไม่เอา กูไม่ให้
ทำไมท่านเป็นคนขี้ขโมยอย่างเงี้ยท่าน
แล้วจะยังไงวะ
คือ ท่านเก็บได้นะท่านควรเอามาคืนเจ้าของ
กูไม่คืน
เจ้าของมาทวงแล้วเนี่ย
กูเจอ ของกู
มันไม่ใช่ของท่าน
กูเจอแล้วเท่ากับของกู
มันไม่ใช่ของท่าน
กูไม่เชื่อว่าเป็นเจ้าของ
มันท่านจะให้ผมพิสูจน์ยังไงอ่ะ
ผมไม่รู้
ผมลืมเอาปอกมีดมาเลย ถ้าผมเอาปอกมีดมาให้ท่านได้ท่านจะเชื่อหรือเปล่า
กูถึงจะเชื่อ
ได้ ถ้าเกิดมีปอกมีดนะผมจะเอาปอกมีดทุบหัวท่านเนี่ย
ไม่รู้มึงก็ลองดู
โอเคไหมท่าน
ได้หมด
ถ้าเกิดว่าผมไปหาปอกมีดเจอเนี่ย
กูจะยอมคืนมึงเลย
ได้แล้วก็ผม
แค่นั้นแหละ
ผมขอเอาปอกมีดทุบหัวท่านด้วยนะ
กูไม่เอา
ได้หรือเปล่า
ไม่ให้ มีเล่มนี้ เออแล้วมึงยืนยันว่าเป็นเจ้าของถึงจะคืนมึง ผมกูให้คนมั่วไม่ได้มีเล่มนี้
ได้ท่านได้
ตายคนอื่นมึงจะทำไง
รู้ได้ไงผมเป็นคนชั่ว หล่อ
ทำไว้ก่อน
หล่ออย่างนี้จะมาเป็นคนชั่วได้ยังไงท่าน
รอรอมึงอีกกูบอกให้
หล่อก็ได้ท่าน ถ้าไปไว้กับเกวียงอู
แน่นอน
สาวในประเทศเกวียงอูใช่ไหมท่าน
อย่ามาตลก
แต่ผมกลับไปเอาปอกมีดก็ได้
ได้
ผมจะได้เอาปอกมีดมาทุบหัวท่านด้วย
กลับเรามา กูให้มั่วไม่ได้มีเล่มนี้
ท่านผู้ชมนะ เขาไม่ยอมให้นะเพราะว่าเขากลัวว่าผมจะเป็นคนไม่ดีนะ เขากลัวว่าผมจะเอามีดไปทำอะไรไม่ดี
ตอนนี้ยังไม่มีหลักฐาน กูเลยให้ใครมั่วไม่ได้
ท่านตัดผมทรงอะไรอ่ะ
อยากรู้เหรอ
ใช่
มันเล็ด
มันเล็ด
ใช่
ทรงมันเล็ดเป็นยังไงท่าน
นี่มันยาวแล้วของเก่ามันเล็ด
สาวถักเปียอยู่กับหนุ่มมุนเล็ดใช่ไหมท่าน
อะไรมึง
รู้จักสาวถักเปียไหม
ไม่รู้
เขาว่ากันว่าสาวถักเปียชอบอยู่กับหนุ่มมุนเล็ดด้วย
มันตลกกูเหรอ
อ้าวทำไมอ่ะ ดูท่านแล้วก็
เมื่อไหร่จะกลับไปเอาปอกมีดวะ
ดูแล้วท่านก็ยังจะหนุ่มๆอยู่เลย
มันเสียเวลามึงรู้เปล่า
ท่านอายุกี่ขวบ อ่ะท่านบอกชื่อผมมาก่อนผมจะได้อันนี้ ท่านชื่ออะไร
ชื่อแซมมึงทำไมฮะ
ชื่ออะไรนะท่าน
ชื่อแซม
อะไรนะ
กูจะหลอกเหรอ
ผมไม่ได้ยินขออีกรอบ
บอกอยู่ว่ากูชื่อแซม
เซม
เออ
ชื่อเซม
แซม
เซม
ตลกกับมึงเหรอฮะ
อ๋อแซมใช่ไหม
ไอ้ห่านี่
แซมสั้นอย่างงี้ใช่ไหมท่าน
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
อ๋อเขาชื่อแซมนะท่านอายุเท่าไหร่
จะรู้ไปทำไมวะฮะ
ผมผมอยากรู้ไง
กูต้องการอย่างเดียวปอกมีดและหลักฐาน
เสียงท่านดูเหมือนคนอายุสองสามขวบอะ
แล้วมึงจะยังไงวะฮะ
ท่านแซม งั้นท่านแซม
กูไปเอาปอกมีดได้ยัง
งั้นท่านแซมเอามีดผมไปก่อนแล้วท่านแซมเอามีดเล่มนั้นมาได้ไหม อ่ะมีดผม
ไม่ได้
มีดผมก็ใช้ได้นะไม่ใช่ท่านแซมเอาไปลองดูก่อนก็ได้
กูไม่ชอบ
ทำไมล่ะ
เพราะแม่เล่มนี้มันถูกชะตากูดี
มันฟันเนื้อหมูยังไม่เข้านะท่านมีดเล่มนั้น
โอ้ กูก็เป็นหลับแค่นั้นแหละ
ท่านรับไม่ได้หรอก
ไม่รู้กูต้องการเจ้าของตัวจริงหรือไม่ก็มีหลักฐานถึงจะเชื่อถึงจะเอาให้ได้ ผมไม่เล่มนี้ มันให้ใครไปมั่วซั่วไม่ได้
สรุปท่านชื่ออะไรน่ะ ท่านชื่อเซมใช่ไหม ท่านเซม
ตลกกับมึงมากเหรอ
เอาแล้วท่านชื่ออะไรล่ะชื่อเซม
มึงจะยังไงวะฮะ มึงจะเอายังไงวะ ตลกกับมึงมากเหรอ
แล้วท่านชื่ออะไรล่ะ ท่านชื่ออะไรสรุปเซมหรือแซมเอาดีๆผมได้ยินไม่ชัดไง
มึงจะยังไงวะ
ไหนท่านชื่ออะไรบอกผมมาดิ
ไม่ต้องรู้
แสงใช่ไหมแสมใช่ไหม ท่านแสม
จะเรื่องยังไงก็ได้ เรื่องของมึง
เรียกว่ากุ้งได้ไหม
เรื่องของมึง กูไม่ตลกกับมึงนะกูบอกให้
ผมเรียกท่านว่ากุ้งนั่นแหละ
กูจะต้องการปอกมีดหลักฐาน ที่ผมจะมายืนยัน ไหนมึงมายัง
ท่านผมยังไม่ได้กลับบ้านเลยท่านสติเพี้ยนไหมเนี่ย
กูบอกว่าให้มึงกลับไปเอาไง ไม่ได้ยินเหรอ ฮะ
ท่านเซมใจเย็นๆ ท่านอยู่คนเดียวท่านไม่เหงาหรือ
ไม่ต้องรู้หรอก
ท่านอยู่กับใคร
อยู่คนเดียว
เหงาไหม
จะไม่อยู่กูด้วยปะล่ะ
ได้
มา
ได้เลย
เออ
ไหนที่นอนผมอยู่ไหน
นี่
ท่านจะให้ผมนอนกอดท่านหรือ
เออ
ไม่เอาอ่ะท่านแห้งกอดไม่สนุก
ไม่เกี่ยว
เหมือนกุ้งเลยท่านเนี่ย
จะยังไง
ท่านเคยกินข้าวไหม <laughs> มันขอโชว์ซิกแพคนะท่านผู้ชม <laughs> ท่านอยู่ป่าถ้าท่านไม่มีซิกแพคก็ ท่านก็ไม่ต้องเอาอะไรละ ถึงท่านจะเบ่งอ่ะ ท่านก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอก
มึงจะยังไงวะ มึงจะยังไงวะฮะ
โอเคเดี๋ยวผมกลับไปเอาปล่องมีนะผมจะเอาปล่องมีมาทุบหัวท่าน
ว้าฮ่าฮ่ามา
ได้หรือเปล่า
ได้
โอเคนะถ้าผมมีปล่องมีผมมาทุบหัวท่านนะ ท่านบอกนะ
ได้
โอเค ท่านชื่ออะไรท่านเซม
แล้วแต่มึงจะเรียก
อาบอกอีกทีอาชื่ออะไรสรุป
ชื่อแซม
ขออีกแล้ว ฮะ
แซม
แหม <laughs> เขาตดเฉยเลยนะผู้ชม
กูชื่อแซม
ชื่อสแหม
แซม มึงจะยังไงวะ มึงมาไหม
<laughs> มาสิท่าน
ใกล้ๆเนี่ยเอาหูมา
<laughs> โอเคท่านเสม ท่านคิดว่าผมทำไม่เป็นหรอผมก็ทำเป็น
อะไรของมึง
ไปละ ถือว่าท่านก็ไม่ใช่คนเลว เดี๋ยวผมเอาข้าวมาให้กินแล้วกัน
มาก
อะไรนะท่านตัดผมทรงอะไรนะ
ดีมาก ดีมาก
ถ้าอยากกินอะไรบอกผมมา
ขอบคุณ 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 ขอบคุณ
ผมถามว่าท่านจะกินอ้าวอะไร
ขอบคุณ ขอบคุณ
ท่านไม่ต้องแดกละ
แล้วแตงจะเอามาให้ เท่าที่มี
ผมเอาเยี่ยวมาไหมท่านได้ไหม
เท่าที่มี เท่าที่มี เท่าที่มี
เขาที่
ไม่ด้านนี้
เขาบอกว่าเท่าที่มีนะ
ใครก็ได้
ท่านแซง
มา มาฆ่าที ฮ่าฮ่า
เดี๋ยวท่านผู้ชม
มั่นใจมาก
ผมจะกลับไปหาปอกมีดก่อนนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เกิดว่าผมเจอปอกมีดแล้วนะผมก็จะมาให้กับท่านแซมนะ
เอามา เอามา
แต่ถ้าหาไม่เจอก็คงจะ
เอามา บอกมินมึงเอามา
แย่นะ
เอามา เอามา ว้าฮ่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 า ว้าฮ่า มาใครก็ได้ ที่รู้ว่าตัวเองเก่งเอามา มาให้หมด
รั่วมากท่านผู้ชม ผมดูเขาเนี่ยทำตัวรั่วมากเลย
เข้ามา เข้ามา
ท่านผู้ชมนะ
ไปเอาปอกมีดกลับมาให้กูดูเร็ว
เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ เดี๋ยวขออนุญาตกลับไปเอาปอกมีดมาก่อนนะ งั้นนะเขายังไม่เชื่อนะ ท่านผู้ชมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับก็คลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้ผมจะกลับไปเอาปอกมีดมาให้เขานะผมจะได้ปอกมีดตีหัวเขาด้วยนะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ